สวัสดีครับผมโน๊ต บี พี วันนี้เราจะมารีวิว Ayaka C ศูนย์ อาวุธ ห้า ดาว เราจะมาทดสอบดูว่าสกิลเลเวลหนึ่งเนี่ยกับเลเวลสิบอ่ะมันจะห่างกันแค่ไหน status ของผมก็จะประมาณนี้ อัตราคริสี่สิบเก้าจุดเจ็ด crit damage สองร้อยสี่สิบ
이 자신의 작 품을 아 끼자.
จะได้ crit rate จากที่ผมใส่ตัวละครน้ำแข็ง สองตัวจะได้สั่นพ้องได้เพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเก้าจุดเจ็ด บวก สิบห้า ก็เป็น หกสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ artifact ผมใส่เป็นเซตใหม่อะที่เพิ่มโจมตี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่คล้ายกับ Gladiator ใช่ไหม แล้วก็เซตน้ำแข็ง สอง ชิ้น เพิ่ม damage น้ำแข็ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมวกผมก็ใส่ความแรง cri เพราะว่าใน artifact อะมันก็จะมีอัตรา cri ปนไปอยู่แล้ว อันนี้ก็มี เจ็ดจุดสี่ อันนี้มี สิบห้า เนี่ยมันได้เยอะตรงนี้ แต่ออฟอันอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่ มันดีได้กว่านี้มี หกจุดสอง จะเห็นว่าอัตรา cri อ่ะมีอยู่ในทุกชิ้นเลย อย่างละนิดอย่างละหน่อยก็ได้มา สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ติดตัวมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม crit rate กลุ่มดาวศูนย์อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูว่ากิลเวลหนึ่งกับเวลสิบมันต่างกันเยอะน้อยแค่ไหน
포근한 바-
난공불락.
열어! 이 검을 알아보겠느냐? 접촉 금지. 흑! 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 기업! <laughs>
เวลาอายากะมุดแล้วโดน
침치거라.
monster เนี่ย
카미사토류 멸 망의 소 리.
damage ก็จะเพิ่มไปอีก อ่ะ ulti ดอกละหมื่น แปดพัน ตอนท้ายๆที่ แปดพัน เพราะว่า buff เกาะจงหลีหาย skill E ของจงหลีเมื่อกดค้างอ่ะ มันจะลดความต้านทานธาตุเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนมีเกาะจงหลี ulti มันก็เลยหมื่นนิดๆ พอเกราะหมดก็เหลือ แปดพัน กว่า
아녀반석.
흩날려라. 벚꽃 눈보라.
แปดพันห้า ดอกสุดท้าย หมื่นสองแปดร้อย
도망칠 수 없어.
แปดพันเจ็ด
<laughs>
เย้ย อ้าว
끝내지 못한 일이.
มันอยู่ที่ buff ดาบด้วย damage มันก็เลยไม่นิ่ง ใช่ใช่ใช่ ผมลืมไป ไอ้ดาบม่วงอันเนี้ย มันมีออฟรองเป็นอย่างเงี้ย ไอ้ Mist Splitter Emblem หนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้นเนี่ย <laughs> มันจะมี สามขั้นใช่ไหม เพิ่มความเสียหายธาตุของตัวเองเนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ damage มันก็เลยไม่นิ่งเท่าไหร่ อันนี้ผมทดสอบของผมเองนะ ถ้าจะเอาแม่นๆ ให้ไปดูคนที่ทำคอนเทนต์ลึกๆอ่ะ อย่างพวกแอดกล้อง เจ๊ปะทองอะไรพวกเนี้ย อันนั้นจะเจาะลึกมาก ให้ดูคลิปนี้เป็น damage รวมๆว่ามันจะได้ประมาณไหน อ่ะ ผมจะอัพ skill แล้วนะ อ่ะ มอบมงให้หนึ่งมง ulti ไป อันติต่อฮิตเลเวลหนึ่งจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสอง นี่ตู้อายากะหมดไปแล้วนะ ผมเพิ่งมาอัพเลเวลสกิลเนี่ย อ้าว หางอึ่งหมด มงที่สองของอายากะ เลเวลหนึ่งร้อยสิบสองใช่ไหม เลเวลสิบ สองร้อยสองเปอร์เซ็นต์ ฮิตสุดท้าย สามร้อยสามเปอร์เซ็นต์ ว้าว ห่างกันเท่าไหร่ หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สกิล E อัพไปเก้าก่อนแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆละเพื่อตัวโอย สี่ร้อยสามสิบเอ็ด อายากะได้ไปสามมง ปรบมือค่ะ
흩날려라 카미사토류 쇼군께서. 흩날려라. 벚꽃 눈보라.
ผมมักจะมาเก็บอันติตรงนี้ มันจะมีรูนการ์ดอยู่ตัวหนึ่ง
흩날려라.
ว้าว สามหมื่นสี่ ปกติไอ้สกิล E อ่ะ ผมมาตีตัวเนี้ยประมาณหมื่นกว่าๆ สามหมื่นเอ็ด อื้อหือ จะตายแล้วเนี่ย เก็บอันติไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย
방해 침
บุ้ม เข้าไป สองหมื่นเก้า เต็มพอดี เกือบตาย ผมจะตีมันไม่ให้ตายนะ เพราะว่าเอาไว้มาเก็บอันติรอบหน้าต่อ เราจะไปดูแอสดาฮา สรุปว่าได้เทสแค่อันติแค่นั้นเอง ต้องขออภัยมาณที่นี้ ซุป ซุ่ม สามหมื่นเท่าไหร่อะ ไม่เห็น ซุ่ม
카미사토류 멸망의 서리.
หมื่นหก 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 จาก แปดพัน กว่า ดอกสุดท้าย สองหมื่นห้า
실례할게. 벚꽃 눈보라.
หมื่นหก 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 สองหมื่นห้า ดาเมจก็จะประมาณนี้
침치거라.
아녀반석.
접촉 금지. 캬? 흑! 흑! 호! 호! 하? 흑! 호! 흑! 흩날려라. 카미사토류 멸망의 서리.
หมื่นห้า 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 <laughs> ตายไวมากเลยอะ รอบแรกตอนมาตีบอสไฟนี่เท่าไหร่อะ จำไม่ได้ ถือว่าแรงมาก เดี๋ยวผมจะไปลองชาร์จตี สามหมื่นเจ็ด โอ้
캬?
หมื่นกว่า เก้าพัน จาก สี่พัน กว่า ห้าพัน กลายเป็น เป็นหมื่น
침치거라.
จะว่าไง แปดพันเก้า ถ้าไม่มีเกาะจงหลี แปดพันเก้า แปดพัน กว่า
흩날려라.
ไม่ติดคริ แปดพันหก เพิ่มขึ้นมาสองเท่าได้ไหม
춤추거라.
หายไปเลย
춤추거라. 흩! 흩! 흩날려라.
นี่ ไม่คิด
하?
ห้าพันกว่า อันนี้คือไม่บัฟจงหลี เจ็ดพัน ตัวเล็ก เจ็ดพัน ตัวใหญ่ สี่พันห้า วะ เอา ขอโทษ สตามิน่าหมด
하?
เจ็ดพันห้า โอ้ย เจ็ดพันห้า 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 ถือว่าเพิ่มมาเยอะมาก แล้วก็สกิล E อ่ะ ดาเมจก็เยอะจริงๆ แต่ก็ cooldown นานนิดนึง
춤추거라. 하? 캬?
내 수를 보여주지.
하?
แล้วก็มันอยู่ที่สกิล passive ของอายากะด้วยนะ ไอสกิลมุดดินเนี่ยมันมีผลด้วยนะ ทำให้ดาเมจมันขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ ถ้ามุดแล้วไปโผล่โดนศัตรูใช่ไหม ฟื้นฟูพลังกาย สิบ หน่วย แล้วก็จะได้โบนัสน้ำแข็งอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิ ดาเมจมันก็เลยไม่นิ่ง แต่มันก็จะอยู่ประมาณเนี้ย สรุปว่าการอัพสกิลอ่ะมันก็แรงขึ้นแน่ๆ ความรู้สึกของผมก็คือ stat ประมาณเนี้ยที่สกิลเลเวลหนึ่งกับเลเวลสิบอ่ะมันห่างอยู่ประมาณ
무시하 죠.
สอง เท่าสำหรับ ulti นะ แต่สำหรับตีปกติกับชาร์จตีเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือคลิปการเปรียบเทียบแบบง่ายๆ ไม่ต้องคิดอะไรเลยมาก ไม่ได้เชิงลึก ผมแค่มาเปรียบเทียบให้ดูว่าเลเวลหนึ่งกับเลเวลสิบมันต่างกันขนาดไหน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
도 검은 명장이 자신의 작품을 아끼는 것처럼 그 공예를 중시하죠.